พุงไข่ มาเด้อพี่น้องมากินตำซั่ว
อืม บ่น้ำมันได้บ่
โอ้เออ ไปแม่ เหลือมาว้าย เดี๋ยวไปเอาแก้วก่อน สต็อปก่อนนะไปเอาแก้วก่อนลืมน้ำลำไย มาบัดนี้
มันเห็นน้องเตือนไงหุ่น
มันมันต้องไปไปตั้งมาทางนู้นเนาะ
เธอเอาลงข้างล่างสิ
น้ำลำไย
เธอเอาลงข้างล่างสิ
เอาอะไรลง
ขวดเธอ
เห็นอยู่เหรอ
ก็นู่นไง
แล้วก็ตั้งนี่ก็ได้เดี๋ยวตั้งน้ำกันนี่อย่าลงกันเออ
คือเรียหลายแต่ข้างนั้นคือเรียหน่อยแต่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นหัวบักหอยเชอรี่ ปลาแดกนัวนัวแคบหมูกรอบๆ
ที่มูกอะไร
อืมกระดาษหอย อันเป็นก้อก็มีเด้เฮาตั้งไว้ใช้บุ ตั้งอยู่จัก
ห้องไห้แล้วพี่น้อง
คุณลังคนห้องไห้แล้ว
ห้องไห้แล้ว
โนจันห้องไห้แล้ว
เลี้ยวเลี้ยงเลยเด่น
อืม
อะไร
บ่แล้วว่าจังสิว่าจังใดเนาะ อ่ะ
พี่ยกอ่ะ
เปลี่ยนก่อนมานอนหม้องนี้โอ้ย ไกลบ่ <laughs> ไกลก็ได้ยินคือเก่าแล้วล่ะมาเด้อ
มันเผ็ด มันเผ็ดก็กินน้ำต่อ
สร้างโทนกัน อือหือ มันเย็นมันแซ่บนะ มันเย็นเจี๊ยบ กินน้ำลำไยก็ยำข้าวปุ้นโอ้อันตำข้าวปุ้น
ขอบคุณ
มันเข้ากันอยู่บ่ <laughs>
เอา มันก็ลงไปปองเดียวกัน
เดี๋ยว ลงก็ลง อือ
เสียงโมนำ
คือวินแถบบัดเนี่ยอะคือวินไว้อะ
ว่างว่างๆไง กินแต่ข้าวเช้านั่นที่ข้าวเที่ยง นั่งนอนไปนอนมาจะยกเข่าจ้ะ
อืมว่าเธอพาลูกไปยันขาตุ
อืม ก็ละ
กินแล้วแรงเด้นี่พี่น้อง กินแล้วแรง
หกนาทีแล้ว
เสียงข้าวปุ้นเหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม แคบหมูแต่จืดจืด
รถหนูไปเลยกัน
มันไปใส่หันรสดีหั่นแหละ น้ำบันเธอไหลบ่
คนนี้ไอ้ไร คนนี้ไอ้นั่นกำลังบอก คนนี้มีคนกำลังบอกไอ้หน่วย
บอกว่า
ไอ้เฮ็ดนี่น่ะที่มันขอเข้าเขาก็ได้อะ
ให้นี่นะ
อืม
เขาบอกได้นี่แต่
อืม
อ๋อจอดไว้พุ่น
เขาจอดได้สิ
เอฟซีสมหวานมันก็อยู่พุ่นตัว บ่ได้เอามาคอมเมนต์ล่ะ แล้วบอกหยังมัน
หมุนแป๊บๆเลย
จอดไว้พุ่นเด้อบ้านนาเอ้ย ให้สมกินน้ำข้าวปุ้นก่อนเด้อ
มาหาหนูจันทร์ทางไหนหนูจันทร์ตำรวจถึงมาหาหนูจันทร์
ออกมาหาอีก เราตั้งให้นะแคบหมูอ่ะ จืด จืดแห้ง
ยังเฟซบุ๊กนั่นดิ อันนี้อาคมมายัง
มีคม
เออของเขาอื่นอาคม
อืม กรอบมาก
ปสี่ก็คือปนี่แหละค่ะเอ้ย คุณปสี่ปหกกับปสี่ไก่คือกันนั่นแหละ
หมดขวดไปแล้วทำไมมันวินแท้เนาะ ยำหัวบักหอย อันนี้มันบ่พอเด้
มาตั้งหลายวันแล้ว
เขียวอยู่บ่ครบ
แต่ชุดเดิม
ถ้าอยากให้พ่อ แช่น้ำโซดา
บ่มีด่าแก
อืมบ่บอกเนาะในตู้ยายเขียวขวด
ด่า อืมมันเหนียวเลย
สิง
เมื่อนั้นบ้านเมื่อนั้นเขากินอยู่หน้ากว่าคนนี้ เมื่อนั้นปล่อยคนนี้
ก็นั่นล่ะเราต้องเอามาแช่น้ำนั่น
ลงไป
แช่น้ำโซดา เอาแก้วมา
เดี๋ยวช่วยบอก
ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย กินก่อน ใช่ล่ะ
ตัดสีกันยังเด้อ